ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาดูดวงนะให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนมีคู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่า ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้ว หรือว่า ความสัมพันธ์ของคู่รักนะคะ ที่กำลังมีประเด็นกันอยู่ในตอนนี้นะ เพราะว่าคลิปแนนนะคะเป็นคลิปการเยียวยารักษา เพราะฉะนั้นนะคะไม่เหมาะกับคนคลิปนี้ไม่เหมาะกับคนโสด แล้วก็คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นกันนะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นแนนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เดือนที่แล้วนะชาวราศีพิจิกแนนไม่ได้ทำให้เนาะ เพราะว่าแนนไปทำบุญลงทานกฐินมานะคะ แล้วแนนก็ทำไม่ทันนะคะ อัดคลิปไม่เสร็จเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะแนนจะมาอ่านให้ แล้วก็แนนขอน้อมบุญนะคะ ที่แนนได้ทำลงทานกฐินนะให้กับชาวราศีพิจิก ชาวสองนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปนี้เนาะ โอเคนะคะ ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านอธิษฐานนะคะ สำเร็จ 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 ในทางที่ดี ในทางที่ชอบทุกประการเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะคะ แต่ว่าคำทำนายนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าใช้ในการตัดสินใจใดๆนะคะ ควรที่จะใช้ประกอบกับสถานการณ์ เหตุผล แล้วก็ ความรู้สึกนะคะ แยกแยะเนาะ พิจารณาเอาตามเหตุและผลนะคะ ถ้าเกิดว่าอะไรฟังแล้วจิตตกก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอมาเช็ค energy ก่อนนะ ว่าตอนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกคนที่มีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ขอดู energy ชาวราศีพิจิกคนที่มีคู่แล้วหน่อยค่ะ The Hangman Reverse นะคะ แล้วก็ The World Reverse ดูเหมือนกับว่าในช่วงนี้ช่วงเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนะ เป็นไปได้เรื่อยๆนะคะ เป็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มี energy ของความที่ ไม่ได้แบบ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร มันไม่มี ไม่ได้ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะคะ สำหรับบางคู่นะคะ ก็ ความสัมพันธ์นี้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมานานแล้ว แล้วก็เป็นไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ สำหรับคนบางคู่ โอเคเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาดู Energy ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์กันเลยดีกว่านะว่า สถานการณ์ของคนมีความรักชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูสถานการณ์ความรักของชาวราศีพิจิกตอนนี้หน่อยค่ะ Four of Stone Reverse นะคะ แล้วก็ The Tower นะ ขอไพ่เพิ่มหน่อยค่ะ ขอดูสถานการณ์ความรักชาวราศีพิจิกของคนที่มีคู่แล้วหน่อยค่ะ ทั้งความสัมพันธ์ชัดเจนไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักหน่อยเนาะ Ten of Mirror นะคะ Nine of Skulls Reverse นะคะ Eight of Mirror นะคะ Seven of Mirror นะคะ Nine of Stone นะ แล้วก็ Three of Stone Reverse นะคะ แล้วก็ Three of Spirals Reverse เนาะ โอเคค่ะ สถานการณ์นะคะของชาวราศีพิจิกของคนที่มีความรักนะ มันดูเหมือนกับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมามันมีการเปลี่ยนแปลงในความรักแบบหนักมากๆเลยนะคะ มีคนตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความรัก ละทิ้งความพยายามทุกสิ่งทุกอย่างออกไปแล้ว มัน ความรู้สึกของความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันแบบความรู้สึกมันล้นมาก ความรู้สึกแบบรักอะรักมากๆ แล้วก็แบบมันล้นเหลือเกิน มันล้นจนแบบ มันกระทบกับการงานเลยเนาะ ชาวราศีพิจิกความรักกระทบกับการงานมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะว่าอารมณ์ ความรู้สึกคุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แล้วเวลาไปทำงานนะคะ คุณก็ใช้อารมณ์ ที่คุณค้างค้างไว้กับคนรักอะ ไปอยู่ในที่ทำงานด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นบางคนนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการงานด้วย มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของครอบครัวนะคะ อาจจะเป็น เรื่องของคดีความ แล้วก็อนาคตนะที่แบบไม่ได้ตัดสินใจอ่ะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ก็ยังไม่มีการโฟกัสถึงอนาคต ยังไม่มีการอะไรที่แบบ ว่าจะสร้างครอบครัวกันนะ แต่ว่า มันยังมี energy นะคะ ของความเป็นครอบครัวอยู่ตรงนี้เหมือนกับ คนที่มีครอบครัวแล้วนะ ก็ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะ มีการเปลี่ยนแปลงของ ในเรื่องแบบความพยายามอะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ คุณก็พยายามทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันดีขึ้น แล้วก็พยายามจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แต่ว่า ไพ่ในอนาคตอะ มัน reverse หมดเลยเนาะ มันเหมือนแบบ มันไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนดีนะคะ แต่ความรักมันก็เป็นไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มีความรู้สึกดีๆ มีความรู้สึกที่แบบ เต็มเปี่ยม บางทีก็ คุณสามารถหัวเราะแล้วก็ร้องไห้ได้ในเวลาเดียวกันน่ะ จากคนคนเดียว จากคนคนเดิมคนนี้แหละ นะ เป็นความรักที่แบบบางคนตัดสินใจที่จะเดินออกมาแล้วนะ เพราะว่า อาจจะเป็นในเรื่องของมือที่สาม แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อน นะคะ ก็มีนะ ชาวราศีพิจิก คนที่มีความสัมพันธ์ซ้อนบางคนคนคุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาแล้ว คุณตัดสินใจที่จะแบบ ที่จะมาอยู่กับครอบครัวของคุณโฟกัสกับครอบครัวของคุณ แล้วก็แบบ อาจจะตัดสินใจที่จะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ หรือว่าตัดสินใจที่จะ อยู่กับคนที่เขารักเรา มากกว่าคนที่เรารักเขานะคะ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์เป็น energy โดยรวมนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ คู่รักชาวราศีพิจิกอะค่ะ มีประเด็นอะไรคะ ประเด็นอะไรที่ต้องเยียวยา มีปัญหาอะไรกันคะ ทะเลาะอะไรกันเนาะ ขอดูเรื่องที่คุณทะเลาะกันหน่อยค่ะ ขอดูปัญหาที่คุณทะเลาะกันหน่อยนะ Seven of Stone แล้วก็ Queen of Stone นะคะ โอเค ดูเหมือนว่าปัญหา นะคะ ก็อยู่ที่ว่า ความไม่เข้าใจกันเนาะ ความไม่เข้าใจกันในตัวตนของกันและกัน แล้วก็ความคิดมาก คิดไปเองของแบบ ของฝ่ายต่างฝ่ายต่างคิดไปเอง หรือว่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดไปเองอะว่าแบบเขามีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าแบบ ต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเองอะว่าแบบ อืม เขาทำแบบนี้นะ เขาจะมีคนอื่นหรือเปล่า หรือแบบเขากลับบ้านผิดเวลานะ ที่ทำงานของเขามีใครหรือเปล่า เขาไปมีแบบ เขาแบบมีคนเข้ามาแล้วทำให้ใจของเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่า ความมั่นคงของเขายังมีเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ดูเหมือนกับว่าชาวราศีพิจิกนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของความมั่นคงนะ ความมั่นคงในจิตใจ แล้วก็เหมือนกับแบบ ความอะไรที่แบบ บางคนน่ะเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะอะ แล้วมันทำให้เรื่องราวเรื่องร้ายๆเหล่านั้นนะคะ มันยังหลอน หลอนอยู่ในใจ แล้วมันทำให้แบบความสัมพันธ์ใหม่ที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณก็กลัว คุณก็กังวลไปว่าเขาจะเป็นแบบเดิมแบบที่คุณเคยเจอ เขาอาจจะเจ้าชู้แบบเดิม เขาอาจจะแบบ ไม่สนใจไม่ใส่ใจคุณแบบเดิม หรือว่า อาจจะเป็นเพราะว่า สิ่งที่คุณเคยพบเจอมา หรือว่าตัวเขาเองอะ ไปทำแบบนั้นมาแล้วมันทำให้คุณคิดว่าเขาจะกลับไปเป็นแบบเดิมอีกหรือเปล่า หรือว่าเขาจะหยุดที่เราจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็คือประเด็นของคุณและเขา ที่มีกันอยู่ในตอนนี้ในเวลานี้นะคะ ที่ทะเลาะกันที่เถียงกัน เป็นสิ่งที่อยู่ในใจคุณและเขาลึกๆอะ เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีต เป็นความรู้สึกที่ว่า เอ๊ะ เหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ความรู้สึกนี้อะไรแบบนี้ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะ แล้วประเด็นนี้ควรแก้ไขยังไงคะ ขอไพ่คำแนะนำให้กับประเด็นนี้หน่อยนะ ประเด็นนี้ควรแก้ไขยังไงนะ The Hero Set Zero นะคะ คือ คุณควรที่ ถ้าคุณตัดสินใจเลือกที่จะคบกันแล้ว เลือกที่จะรักกันแล้ว มันเป็นความสัมพันธ์ใหม่เลยนะ เป็นความสัมพันธ์ใหม่แบบ ถ้าเกิด ไม่ว่าอยู่ในสถานะไหนก็ตามอะ ถ้าเกิดว่า เขาอาจจะเคยผิดพลาด คุณอาจจะเคยผิดพลาด หรือว่าคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเริ่มต้นกันใหม่อะ คุณก็จะต้อง set zero ใหม่เหมือนคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อะไรที่ดี อะไรไม่ดีอะค่ะ ก็ทิ้งมันไปไว้ ทิ้งมันไปหมดเลย แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ถ้าเกิดว่าคุณนับแต่สิ่งดีๆ สิ่งไม่ดี ในเวลานั้นอะมันก็จะตามมาหลอกหลอนคุณด้วยเหมือนกัน เหมือนกับว่าคุณบางคนอะเชื่อมสิ่งดีกับสิ่งไม่ดีไว้ในคนคนเดียวกัน ถ้าคุณเห็นคนคนนี้ คุณจะนึกถึงสิ่งสิ่งนี้ คุณเอาคนคนนี้ไปเชื่อมกับสิ่งสิ่งนี้ สิ่งสิ่งนั้นอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทางที่ดีที่สุดคือ set zero คือตัดศูนย์ คิดว่าคนคนนี้ ตอนนี้ในเวลานี้ ไม่ว่าผ่าน ไม่ว่าเขาจะผ่านอะไรมา หรือไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรมาในตอนนี้ในเวลานี้คุณคือชีวิตใหม่ เขาคือชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ สองชีวิตใหม่มาเจอกัน มันไม่สำคัญเลยว่าอดีตที่ผ่านมามันจะเป็นยังไง ระหว่างคุณกับเขา ระหว่างเขากับคุณ หรือระหว่างคุณกับใคร หรือระหว่างเขากับใคร สิ่งที่สำคัญคือในตอนนี้ ในเวลานี้ คุณตัดสินใจที่จะเลือกใช้ชีวิตกับคนคนนี้แล้ว คุณตัดสินใจที่จะเลือกคนคนนี้แล้ว คุณก็ต้องพร้อมที่จะรับคนคนนี้ในแบบที่คนคนนี้เป็น ไม่ใช่ในแบบที่เราคาดหวังจะให้เป็น หรือว่าไม่ได้ในแบบที่เขาอยากจะให้มันเป็น แต่ในแบบที่คุณเป็นแบบนั้นและเขาเป็นแบบนั้น แล้วคุณสองคนต่างรับกันได้ เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นของตัวเองให้ดีที่สุด ให้มีความสุขที่สุด ถ้าเกิดว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่ชอบตัวเองเลย คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเลย คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็ขอให้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะคุณอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อตัวคุณจะได้มีความสุขมากขึ้น ตัวคุณจะได้ทำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเอง คนรอบตัว ครอบครัวของคุณได้มากขึ้นนะคะ Set zero เริ่มต้นใหม่ตัดศูนย์ไปเลย ผ่านอะไรมาอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ทิ้งมันไปเหอะ เพราะว่าคุณแบกไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เปลี่ยนแปลงได้ที่ปัจจุบัน อดีตไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ คิดไปก็เท่านั้น จบไปแล้ว เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ คุณกินอิ่มแล้ว คุณไม่สามารถที่จะแบบไปเอาสิ่งที่คุณกินออกมาใหม่ได้ นอกจากว่าคุณจะไปล้วงคอ ล้วงคอให้ตายบางทีมันก็ไม่ออกมา ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ การที่ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่แล้ว มันก็ต้อง set zero ใหม่ให้ได้ เนาะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือคำแนะนำนะ สำหรับคู่รักที่มีประเด็นนะคะ เดี๋ยวเราขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นไปได้นะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นไปได้หน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นไปได้ Wheel of Fortune คุณทำอะไรคุณก็ได้สิ่งนั้น ถ้าเกิดคุณทำดี คุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆตอบแทน อาจจะจากเขา หรือว่าอาจจะไม่ใช่จากเขา เพราะว่าคนบางคนนะคะ ตัดสินใจที่ ที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี ความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวด ความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้า ความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักซ้อน ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่ตัดตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น คุณก็จะมีคนที่เห็นคุณค่าของคุณ แล้วก็รักคุณในแบบที่คุณเป็น รักคุณในแบบที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา หรือว่าไม่ต้องแบบพยายามที่จะต้องไปเป็นใคร ไม่ต้องพยายามไปแบบคาดหวังกับอะไรอะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นอะก็จะกลับมาในรูปแบบของคนใหม่ คนที่แบบมี มีอะไรที่แมทกับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น มันก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปในทิศทางไหน เนาะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ที่มันสามที่มันสามารถที่จะแบบ เริ่มต้นใหม่ได้ คุณก็เริ่มต้นใหม่ มันก็จะมีถ้าคุณเริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นด้วยสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่ ไม่ดีก็จะตามมา มันอาจจะแบบ บางครั้งบางทีคุณอาจจะผิดพลาดมาแล้วหลายๆครั้งกับในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นตัดสินใจพลาด หรือว่า ยอมทนกับความสัมพันธ์ที่แบบพลาดพลาดมา ในหลายๆครั้งที่คุณยอมทนมาเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาส แล้วคุณคิดถึงแต่ในเรื่องดีๆ แล้วคุณทำแต่สิ่งดีๆ คุณก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา แต่ถ้าเกิดว่า คุณตัดโอกาส คุณก็จะได้โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่าง อนาคตของคุณ Wheel of Fortune ขึ้นมาอะไรก็เกิดขึ้นได้ คุณสามารถที่จะกำหนดอนาคตคุณได้ด้วยตัวของคุณเองเลยชาวราศีพิจิกคะ ช่องนี้นะคะจะไม่มีการกำหนดอนาคตใดๆทั้งสิ้น แนวโน้มความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นก็อ่านจากหน้าไพ่แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แล้วมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นช่องนี้นะคะ อยู่ที่ตัวคุณเองว่าจะเลือกอะไรแล้วจะทำในแบบไหน เนาะ โอเคค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ Wheel of Fortune ขึ้นมาบอกคุณเลย เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความรักซ้อนหน่อยค่ะ ความรักซ้อนเป็นยังไงบ้างคะชาวราศีพิจิก ขอดูสถานการณ์รักซ้อนหน่อยนะไพ่อยากจะบอกอะไรคะ Ten of Stone นะ Page of Spirals Eight of Stone Three of Mirrors ถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ ความสัมพันธ์ซ้อน ความสัมพันธ์ของเราสองสามคน หรือความสัมพันธ์ของเราหลายๆคน ถ้าเกิดว่าคุณมีคู่แล้ว แล้วคุณแบบไปคบกับคนอีกคนนึง แอบไปคบลับหลัง หรือว่าคนของคุณก็รู้อะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่คุณแค่เขาอะ อันนี้คือเรื่องของคุณนะคะ ความ ความพยายามของคุณ ที่คุณพยายามมาโดยตลอดอะ ความพยายามค่ะ ความหนักแน่น ความมั่นคงของคุณอะ มันแบบ มันอาจจะทำให้คุณหนัก มันอาจจะทำให้คุณเหนื่อย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า แย่ ไพ่ออกมาบอกเลยว่าบางคนแบบ ถึงแม้ว่ามันเป็นอิสระต่อกันอะ แต่ก็ยังมีความผูกพันทางด้านร่างกาย ทางด้านทรัพย์สิน ทางด้านความ ความมั่นคง ทางด้านความรู้สึกอยู่ เอาจริงๆแล้วนะคะ energy เนี้ยเป็น energy ของความที่ ต่อให้เขาบอกคุณว่าเขารักคุณแค่ไหนอะ หัวใจของเขาอ่ะก็ยังอยู่กับคนที่เขาเลือกนะ หัวใจของคุณ แล้วก็หัวใจของเขาอ่ะ ก็ยังอยู่กับคนที่คุณที่คนที่เขาเลือก แล้วก็คนที่คุณเลือกอ่ะ มันยังมีความมั่นคงอยู่ในนั้น คนที่มั่นคงก็คืออาจจะเป็นคนที่จดทะเบียน ถือทะเบียนสมรส เป็น เป็น เป็นหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาพูดว่า เขาจะเลิกกับคนคนนั้นเพื่อที่มาหาคุณอ่ะ หรือว่าเขาเลิกกับคนคนนั้นแล้ว แล้วเขากลับมาหาคุณอ่ะ บอกไว้เลยนะคะว่าไพ่ออกมาบอกว่ามันไม่ใช่นะ เพราะว่า Three of Mirror ก็ออกมาเป็น reverse มันไม่มีการโฟกัสที่อนาคต มันไม่มีอนาคตเลยกับความสัมพันธ์ซ้อนเนี้ย มันยังไม่มีอนาคตว่ามันจะจบยังไง มันจะลงเอยยังไง มันมีแต่ความ มันมีแต่ความแบบ หนักเหนื่อย มันมีแต่ความหนักเหนื่อยท้อ มันเริ่มเหนื่อยเริ่มท้อกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ มันเริ่มเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เป็นความสัมพันธ์ที่ โจ๊กเกอร์ไม่สามารถที่จะแบบ ไปต่อได้ อยากจะเป็นอิสระ อยากจะไปต่อ อยากจะแบบ ไม่ว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันโชว์ออกมาขนาดไหนแบบ อยากจะเป็นความเจ้าของ อยากแสดงความเป็นเจ้าของขนาดไหนอะ มันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วกับความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณรอ มันก็จะมีแต่การรอ รออย่างเดียว มัน มันทำได้แค่รออย่างเดียว มันไม่มีอนาคต ไม่มีจุดหมายเลย นะคะ ขอไพ่คำแนะนำดีกว่าค่ะ ขอไพ่คำแนะนำให้กับชาวราศีพิจิก King of Spiral นะคะ The Hero นะคะ แล้วก็ Six of Skull โอเค ดูเหมือนกับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านๆมานะ คุณอาจจะรับความรู้สึกของเขาได้ เขาอาจจะรับความรู้สึกของคุณได้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ชาวราศีพิจิกสามารถที่จะรับรู้ความรู้สึกของกันและกันได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะ คือคุณต้องการอะไรอ่ะ คุณควรที่จะสื่อสารออกไปตรงๆ สื่อสารออกไปด้วยความรู้สึก ที่แบบ ที่ไม่ได้มีการตัดสินกัน เป็นความรู้สึกด้วยความรัก ความอบอุ่น ความอ่อนโยนที่มีให้กัน ถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติของคนรักกัน มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่มันจำเป็นจะต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ เราไม่ได้บอกว่ารักสามเศร้ามันถูกหรือผิด หรือว่าเราไม่ได้บอกว่าความรักมันเป็นเรื่องที่ถูกหรือผิด ช่องนี้นะคะ มันไม่มีการตัดสินว่ามันจะถูกหรือผิดหรือคุณเป็นคนยังไง แต่ว่าเราจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ข้อผิดพลาด แค่ถ้าอะไรที่มันผิดพลาดอะค่ะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น มันสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่จะต้องเรียนรู้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะ เรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยหัวใจด้วยความรู้สึก สื่อสารผ่านความรู้สึก สื่อสารด้วยความรัก สื่อสารด้วยความอ่อนโยน สื่อสารด้วยความเข้าใจ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเป็นไปในรูปแบบที่คุณต้องการ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้ ก็ต้องเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างทุก energy ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะดีแค่ไหน ไม่ว่าจะร้ายแค่ไหน ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่ามันจะให้แบบทำให้คุณกลัวแค่ไหนก็ตาม แต่คนที่เข้ามาใหม่ ความรู้สึกใหม่ๆ ที่คุณดึงดูดเข้ามาใหม่ อย่าลืมนะคะว่าคุณโตขึ้นในทุกๆวัน แล้วความรู้สึกของคุณอ่ะ มันก็เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวัน คุณจะต้องแบบ มันอยู่ที่ว่าคุณดึงดูดมาด้วยสภาวะอารมณ์แบบไหน ถ้าเกิดว่าในตอนนั้นคุณรู้สึกเศร้า รู้สึกเหงา รู้สึกท้อ แล้วคุณก็ดึงดูดคนที่รู้สึกเหมือนกับคุณเข้ามา คุณจะต้องเช็คดูดีๆว่า สถานการณ์ของคุณในเวลาที่คุณมีเขาเจอเขาในตอนแรก ในตอนนั้นน่ะ คุณรู้สึกยังไงกับตัวเอง แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา แล้วมาเช็คที่ปัจจุบันว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับตัวเอง แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา ถ้าเกิดว่าคุณเช็คได้แล้วคุณรู้แล้ว ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องการ แล้วรู้สึกจริงๆ รู้สึกรัก มีความรู้สึกรักจริงๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้จริงๆหรือเปล่าอ่ะ คุณลองกลับมาถามตัวเอง ถ้าเกิดว่าคุณถามตัวเอง แล้วคุณรู้สึก ได้แล้วว่า สิ่งนี้มันคือความรัก หรือสิ่งนี้มันไม่ใช่ความรัก มันเป็นแค่ความหลงชั่วคราว หรือว่ามันเป็นแค่ สิ่งที่ คุณต้องการ หรือว่าผลประโยชน์ที่คุณและเขาต้องการ จากกันและกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันมีระยะเวลาของมัน เจอก็ต้องมีจบ จบมันก็จะต้องเปลี่ยนผ่านไป มันก็เป็นเรื่องปกติแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ทำใจเรียนรู้ยอมรับเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ถ้าจะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นที่ศูนย์ ถ้าคุณคิดว่าที่ผ่านมามันไม่มีความสุข เลือกคนรวยแล้วมันไม่มีความสุข เลือกคนดีแล้วมันไม่มีความสุข คุณจะต้องกลับมาถามตัวเองแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเอาจริงๆความรวยความดีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำหนดขึ้นมา มันก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่มันเกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นน่ะ มันอาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ถ้าเกิดเราจะเลือกรักใครสักคนหนึ่ง ถ้าถามว่าจะต้องเลือกรักที่ตรงไหน เลือกรักที่ความรู้สึกค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกดีกับตัวเอง คุณมีความสุขกับตัวเองได้แล้ว ถึงตอนนั้นนะคะ คุณถึงจะเลือกคนที่ดีที่สุด แล้วก็ความรู้สึก ความรักที่ดีที่สุดให้กับชีวิตคุณเองได้ ถ้าคุณยังรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง รู้สึกไม่มีค่า รู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกว่าแบบ คนนี้ใช่ แต่ตัวเราอะยังรู้สึกไม่ดีกับตัวเองอะค่ะ ก็ต้องเบรกไว้ก่อน ทำตัวเองให้มีความสุขก่อนที่จะไปเลือกรักใครนะคะ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้กับ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูเนาะ <coughs> ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาแลกเปลี่ยน energy แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ ชาวราศีพิจิก บ๊ายบายค่ะ